สวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับผมและแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับผม วันนี้ตอนนี้ก็จะ เตรียมตัวพาชายลงอาบน้ำแล้วนะครับผมเตรียมตัวทำ พาชายอาบน้ำแล้วนะครับผม หลังจากทำธุระเสร็จนะครับผมภารกิจทำนาเสร็จนะครับผมหว่านข้าวหว่าน นี้หว่านนาทำนาเสร็จแล้วนะครับคุณตา เอ่อก็ได้พาถุงทองมา on tour นะครับ มาสัก อาทิตย์เดียวนะครับผมเดี๋ยวก็พากลับอีกนะครับผม อาทิตย์เดียวเนาะครับผม เดี๋ยวก็พากลับอีกแล้วนะครับผม อ่า ชายลงปัดตัวด้วย อ่าเสร็จเดี๋ยวจะไปอาบน้ำสักพักเนาะครับผมเดี๋ยวนี้ก็อยู่บุรีรัมย์นะครับผม on tour อยู่เขตอำเภอบุรีรัมย์นะครับอยู่ใกล้ๆบ้านนะครับผม อยู่ใกล้ๆบ้านไม่ได้อยู่ไกลมากนะครับผม เพราะว่าเรามาแค่อาทิตย์เดียวนะครับผม อาทิตย์เดียวก็กลับนะครับ ก็ไปดูข้าวว่าเกิดไหมนะครับผม ไปดูข้าวว่าเกิดไหมนะครับผม ไปดูก่อนว่าเราหว่านหว่านไว้แล้วจะเกิดไหม นะครับคุณตาทำนาสามไร่นะครับผมแม่แม่ ไม่ได้ทำนาเยอะเนาะครับผมเอาเอาปัดดินด้วยถุงทอง มาแล้วมา เอา หาย อ่าก็นอนปัดตัวก่อนนะปัดตัวเสร็จแล้วจะได้ลงอาบน้ำแล้วนะครับผม อ่านอนปัดตัวเสร็จก็ได้ลงอาบน้ำแล้วนะครับผม เอาลงไปเลย เอานี่ อ่าลงไปอาบน้ำหน่อยถุงทอง ลงเลย ลงเลยบ่อน้ำใหญ่ๆลงเลยจ้า สวัสดีครับผม สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผม อ่ะลงแล้วอ่ะจูงมาเลย อ่า ว้าว อ่ะลงไปเลย สวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับผม และแฟนเพจน้องถุงทองน้องถุงเงินนะครับผม เพจอืมฮะ คุณชายจะลงอาบน้ำแล้วนะครับผม บ่อบ้าบ่อน้องถุงทองใหญ่มากเลยบ่อน้ำน้องถุงทอง โอ้ลมบ่นอ ว่าล่ะว่าล่ะ เออ เอ้ยลงไปเลยก็นี่แมง เออ เออ เย็นสบายจ้าน้องถุงทอง อาบน้ำเย็นๆเลยครับผม อาบน้ำเย็นๆสบายๆนะครับผม แม่อ่า โอ้แจบลงดีแล้วแจบลงเร็วเออ ดำโดงเลย เออ น้ำบ่ใสบันไดดิ อืม เอาคุโยนนะครับเพชร เฮ้ยแจบก็ได้ดอกแจบก็ได้ดอกช่างแจบเป็นอยู่ เดี๋ยว แจบลงแจบเออลูบๆเอา เอาแจบลงแจบ แจบลงเลยแจบลงเลยเออ อาบน้ำเย็นๆครับผมบรรยากาศเย็นๆ บรรยากาศเย็นสบายๆ กับน้องถุงทองได้อาบน้ำกันแล้วจ้า อ่า โอ้นน เอฟ ซี ถุงทองเยอะแยะเลย เอฟ ซี เรานู่น เอฟ ซี นู่น เอฟ ซี เลิกเรียนแล้วบ่เลิกเรียนแล้วบ่ เลิกเรียนแล้วตียังมาบึงสร้างกัน เลิกเรียนยังสาวน้อย อ่า อ่า เอฟ ซี ถุงทองครับมา อ่า เอาขึ้นมาเลยเพชรเอาขึ้นมาตักสาดเอาดีกว่ามันคุณ ขึ้นมาตักสาดเลย เพชรตักสาดสาดเท่านั้น เออเย็นสบายครับผมเย็นๆเนาะครับผมตักสาดเอาน้ำมันไม่ค่อยสะอาดอะไร เออน้ำเป็นโคลนเยอะโคลนเยอะ เอาคู่ให้เขาเพชรเอ้ย เออเออเอ้ยมือกล้องเต็มเลยนี่มือกล้อง ว่าน่ะมือกล้องมีแต่ผู้สาวสำน้อยว่าน่ะ โอ้ สาวสำน้อย บ้านประคำ ตักสาดเลยถุงทอง เอาไม่ต้องนอนดอกไม่ต้องนอนดอก พอแล้ววะพ่อกับพ่อเอาตักสาดใส่ขาน่ะ ไม่ต้องถ่ายก็ได้ติดตามช่องพลายถุงทองเลย อันนี้ YouTube พลายถุงทอง มารอดูนี่ นี่แล้วแล้วดูหน้าตัวเองด้วย นี่ไง เดี๋ยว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 อ่านี่ไงดูหน้าตัวเองแล้วเดี๋ยวค่อยมาติดตามดูนะ นี่ อ่าถุงทองน้อยเจอสาวก็เขินเหมือนกันนั่น ช้างน้อยของเราก็เขินสาวๆน้อย อยู่ปอใดแล้วเนี่ย โอ้ยอยู่มอไหนมอหนึ่ง โอ้มอหนึ่งเลิกเรียนแล้วทีนี้ อ๋อเลิกเรียนแล้วบ่ายสี่โมงเลิกแล้วเนาะ จะเอาสัมภาษณ์สาวหน่อยก็ซ้ำนั่นล่ะ <laughs> ฮะ เดี๋ยวนี้ล่ะ อันนี้ช่องพลายถุงทองนะ เข้าไปเบิ่ง YouTube เด้อ กดติดตามให้ด้วย อ่า นี่นี่นี่ เบิ่งอยู่นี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 ่ นี่ช่องนี้เด้อคอยกดเข้าไปเด้อ ลองพิมพ์หาเบิ่ง เออ ครับผมก็ฝากแม่แม่อ่า เอฟ ซี นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องพลายถุงทองของเรานะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สวัสดีครับ อาบน้ำเย็นๆแล้วก็ต้องมาล้างตัวข้างบนเนาะน้ำไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เนาะ น้ำจะเป็นโคลนเยอะนะครับผมเป็นโคลนเยอะนะ